เตือนนะครับ อันตรายมากๆ ห้ามซื้อไส้กรอกหรือลูกชิ้นที่น่าสงสัยมากินหรือซื้อให้ลูกหลานท่านกินเด็ดขาด สวัสดีครับ หมอโอ๊ค Super DoctorSixpack นะครับ ล่าสุดมีรายงานว่ามีผู้ป่วยเด็กนะครับ หลายคนในหลายจังหวัด มีอาการคลื่นไส้เวียนหัว หมดสติ ตัวเขียว ปากเขียว รวมถึงบางคนอาจจะชัก หมดสติเลยนะครับ แล้วมาที่โรงพยาบาลให้ประวัติว่าได้ไปรับประทานไส้กรอกที่ไม่มีฉลากไม่มีอย.นะครับ แล้วก็เป็นโรค methemoglobinemia หรือภาวะออกซิเจนพร่องในเม็ดเลือดแดงนะครับ ซึ่งโรคนี้นะครับอันตรายถึงชีวิตเนาะ เนื่องจากไส้กรอกที่น่าสงสัยต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ผ่านเกณฑ์อย.ก็คือมีสารตกค้าง แล้วก็สารกันบูดนั่นก็คือโซเดียมไนเตรตแล้วก็ไนไทรต์สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโล ซึ่งเมื่อร่างกายเพื่อนๆได้รับโซเดียมไนเตรตหรือไนไทรต์ในปริมาณสูงเกินเนี่ย ฮีโมโกลบินหรือเม็ดเลือดแดงของเพื่อนๆนะครับ จะขนส่งออกซิเจนไม่ได้ เนื่องจากธาตุเหล็ก ferrous iron หรือว่าเหล็ก เอฟ อี สองบวกเนี่ยถูกออกซิไดซ์กลายเป็น เอฟ อี สามบวก เรียกว่า ferric เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราได้รับสารพิษ อย่างเช่นโซเดียมไนเตรตไนไทรต์หรือว่าการรับประทานผักหัวนะครับ อย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับ อย่างเช่น แครอทหรือว่าจะเป็นมันดิบนะครับ ในปริมาณเยอะๆเนี่ยร่างกายเราก็จะขนส่งออกซิเจนไม่ได้ เนื่องจากมีภาวะ methemoglobinemia ภาวะนี้นะครับเพื่อนๆครับ ต้องรีบไปโรงพยาบาล แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่าเลยนะหมอบอกเลยอย่าซื้อให้ลูกหลานคุณกินเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยจะมีปฏิกิริยาต่อภาวะนี้มากกว่าผู้ใหญ่นะครับ เด็กจะเป็นโรคนี้รุนแรงกว่า แล้วถ้าเกิดไปหาหมอไม่ทันนะครับ ก็อาจจะเสียชีวิตได้ แต่โรคนี้นะครับ ถ้าไปพบคุณหมอเร็วเนี่ย ก็จะสามารถรักษาให้หายได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เตือนเลยถ้าใครที่กินไส้กรอกกินลูกชิ้นเป็นประจำนะ อยากจะให้เลี่ยงนะครับ ลดละแล้วก็เลิกไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไส้กรอกลูกชิ้นเนี่ยนะครับ มันคืออาหารแปรรูปที่เอาเนื้อห่วยๆนะครับ บางทีมีพลาสติกปนด้วยเหมือนรูปข้างล่างนี้นะ มีพลาสติก มีเนื้อที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีสารเคมี มีสารกันบูด แล้วเผลอๆไปซื้อที่ไม่มีอย.นี่ก็อาจจะเป็นโรคอันตรายถึงชีวิตเหมือนในกรณีนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เลือดเนี่ยเป็นสีดำเข้ม เรียกว่า chocolate blood นะครับ คือไม่มีออกซิเจน หรือว่าไม่สามารถขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายได้ ก็จะมีอาการได้ทุกระบบเลยนะครับ ดังนั้นฝากไว้นะครับ ไหนใครชอบซื้อไส้กรอกลูกชิ้น กินเองหรือว่าให้ลูกหลานกินบ้างนะครับ ซื้อแบบไหน ซื้อยี่ห้ออะไรกัน กินบ่อยไหม แชร์เรื่องลงมาครับ